ความผิดพลาดที่สุดในการทำร้านนะมีคนชอบถามมา จริงๆมันก็ผิดพลาดหลายอย่าง แต่อันเนี้ยพลาดสุดเลยก็คือนี่เลย ไม่ใช่เก้าอี้ก็คือทั้งร้าน แต่ว่าไอ้ที่เห็นชัดสุดเนี่ยคนก็ชอบมาคอมเมนต์บอกว่าเก้าอี้ลอกแล้วพี่ทาสีหน่อยเนี่ยไอ้ที่เห็นนี่คือเหล็กอย่างอื่นด้วยก็คือนี่นะรางไฟนะมันก็ไม่ค่อยเรียบร้อย มันก็หลุดพื้นมันก็แตก สองสาม ปีเองมั้งนี่ก็ลอกเห็นไหมเคาน์เตอร์ข้างหน้าด้วยแหละผิดพลาดก็คือตอนนั้นจะใช้ผู้รับเหมามาทำร้าน แต่ว่าเขาเสนอมาสามเจ้า ด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์เราก็เลยเลือกเจ้าที่มันถูกที่สุด ถูกที่สุดเท่ากับอะไรเละที่สุดตอนเขามาขายงานเขาก็ดูแบบ professional พอทำจริงมีช่างสองคนทำทั้งร้านต้องทำเสร็จภายใน สิบห้า วัน แต่ทำจริง สี่สิบห้า วัน เพราะว่าช่างสองคนไงแถมตอนหลังรู้สึกเหลือแค่เจ้าของคนเดียวด้วย สุดท้ายพี่รู้สึกว่าไม่รอด แล้วพี่ต้องไปหาคนมาทำต่อ ก็เลยเป็นที่มาว่าความผิดพลาดที่สุดก็คือเนี่ยแหละร้านที่แบบทุกคนชอบคอมเมนต์บ่นว่าร้านมันโทรมสีมันลอกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ค่อยได้มาตรฐานเก้าอี้เนี่ยจริงๆอะพี่อยากหุ้มมากเลยนะพี่เห็นเขามีแผ่นที่มันเป็นผิวเหมือนลายไม้ลายอะไรเงี้ยมันเอามาหุ้มได้หุ้มเสร็จเนี่ยมันดูใหม่เหมือนพวกแบบคล้ายๆลามิเนตใครสามารถทำพวกเนี้ยทักมาได้ทำยังไงให้แบบเก้าอี้เราดูใหม่เหมือนเดิม หรือว่าแบบพวกพื้นเปลี่ยนแบบวันเดียวอ่ะให้มันดูแบบดีๆทักมาได้ผู้รับเหมาที่มีความสามารถและมีความรับผิดชอบทำดีเดี๋ยวเรารีวิวให้ด้วยเฮ้ยนี่เจ้านี้เลยไปจ้างจากช่องพี่บอลเพราะงั้นก็อย่าลืมปิดคลิปด้วยการกินเบคอนเหมือนเดิมที่ไม่ค่อยจะมีกำไรนะ blk บางแสนมานั่งเก้าอี้ถลอกถลอกกับกินเบคอนอร่อยๆได้ signature ร้านเลยนะเก้าอี้ถลอก